สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะ
นี่สวยที่สุดในรุ่นเลยนะเนี่ยครูบอกให้เลยนะ มีแต่คนชมนางจนคุณหมั่นไส้ <laughs> ไม่เป็นไรคุณชอบคนสวยง่ายๆนะคะ วันนี้เราก็เรียนกันแล้วนะคะ ดูลายมือนะคะสักลายมือไปแล้ว เรียนเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
คุณครูให้ energy ดีมากค่ะ ถ้าใครอยากอยู่เงียบๆก็ไม่ต้องมาเรียนค่ะ ถ้าใครอยากได้สปอตไลท์ก็มาเรียนเยอะๆนะคะ ครูจะสาดสปอตไลท์ให้คุณเอง
นะคะครูสาดสปอตไลท์ให้เลยใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ
วันนี้ฝากร้านหน่อยนะคะ ฝากนะถ้าเกิดใครอยากดูดวงผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
แก้ดวงชะตาผู้หญิงว่าเป็นสายธรรมะอยู่แล้ว คุณพ่อคุณแม่พาทำบุญตั้งแต่เด็กนะคะก็เป็นสายธรรมะอยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นมูแบบสายตรงเลยนะคะครูก็เชื่อเลยว่าจะทำได้ดีมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อ่ะฝากร้านหน่อยเบอร์โทรอะไร
ค่ะ ฝากร้านนะคะ เบอร์โทร 0896992935 ค่ะ
2935นะคะ
ค่ะ
อันนี้นะคะช้าๆอีกรอบหนึ่ง
0896992935 ค่ะ
อยู่ตรงแถวไหน
ทองหล่อกับหลักสี่แล้วกันค่ะ หญิงเชี่ยวชาญด้านการแก้ชีวิตคู่นะคะ
อ๋อ นั่
ถ้าอยากจะให้ผู้ชายมาสนับสนุนก็ติดต่อหญิงนะคะ
น นั่
นอกจากนั้น
น
ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงค่ะ
ค่ะ
หญิงขายวิตามินเม็ดฟูนะคะ เพื่อลดอายุระดับเซลล์นะคะ
ว่าแล้วทำไมเจ๊สวยนะคะ
เห็นหญิงอย่างนี้หญิงอายุ 46 แล้วนะคะ
ถ้าติดใจอยากได้เม็ดฟูวิตามินนะคะ
ดูผิวนิดนึงค่ะ
เห็นไหมคะ ทั้งวิตามินนะคะ เรื่องด้านความสัมพันธ์นะคะ ติดต่อนางได้เลยนะคะ
ค่ะ
นางจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้นะคะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
รับรองว่านางไม่เบื่อนะคะ ฟังได้ตลอดเลยนะคะ
ค่ะ แต่ถ้าจะโทรมากู้หนี้หรือ call center ก็ไม่ต้องโทรมานะคะ
<laughs> ไม่ให้โทรอยู่แล้วนักเรียนครูไม่ให้ใครยืมเงินนะคะ
ขอบพระคุณอย่างงานค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ